สบายดีพี่น้องเบิดทุกคน อย่ามาตอบคนคอมเมนต์มาให้แม่มอนเด้อ คนที่มาตอบคอมเมนต์แม่มอน แม่มอนเข้าประเด็นเลยบ่มีเรื่อง คนที่มาตอบว่าแม่มอนนี่ ยายมอนนี่ ว่าคือยายหมอน มันไม่ใช่นะคะ มันคนละเรื่อง ถ้าเป็นคุณน่ะ หลานด่านะ หลานด่าลงโลกโซเชียล หลานเป็นคนด่าลงโฟซ มีอะไรคุยกัน ยายมอนบอกมีหยังน่ะ โทรคุยกันโลดกับน้าสาวนี่ หลานบ่โทร ปิด ด่า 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 ด่าอย่างเดียว ด่า ด่า ด่าน้าสาวนี่ ด่า ด่า ด่าเดียว ปิดเฟซ ปิดเฟซ ถ้าเป็นคุณล่ะ คุณจะทนได้ไหม มันด่าเราเสร็จมันปิดเฟซเรา มันบล็อกเบอร์เรา เราก็เลยโทรไปหาแม่มัน เปิดแล้วบอกว่าเปิด อย่าบล็อก มีอะไรคุยกัน มันบอกมันไม่คุย มันตอบมา มันแชทมาแล้วมันก็ปิด มันแชทมา มันปิด มันไม่อ่านข้อความของเรา ถ้าเป็นคุณน่ะ คุณพอใจไหม แล้วบอกถ้ามึงไม่รับของกู กูจะด่าออก ลงเฟซ ลงยูทูบของหน้า เขาบอกตามสบาย อันนี้หลานบอกว่าตามสบาย เราก็ตามสบายใจของเรา เราก็ต้องลง คนที่คอมเมนต์มาแหละ มันเหมือนกัน บอกว่าเนี่ย มันไม่เหมือนหรอกค่ะ มันคนละเรื่อง ยายมอนเขาทำเป็นเงินนะคะ ยายมอนนะคะ เข้าใจ เวลาเราดูยูทูบ เราต้องสร้างดู อันนี้แม่มอนเนี่ยลงยูทูบ แม่มอนทำสนุกสนาน แม่มอนไม่ได้หายอดไลค์ ยอดแชร์นะคะ เข้าใจนะคะ แม่มอนลงสนุกสนาน กดให้ก็ดีใจ ทำไปเรื่อยๆ 3 วันลงคลิปหนึ่ง แม่มอนทำไม่ได้เป็นเงินนะคะ บางคนพูด อันนี้ตอบประเด็นนี้นะคะ แม่มอนไม่ได้หายอดไลค์ยอดแชร์นะคะ ถ้าเป็นคุณนะคะ หลานด่าด่าแล้วบล็อกเบอร์ แล้วคุณจะว่ายังไง โทรไปบอกว่ามีอะไรคุยกัน อย่าบล็อก เขาบล็อก บล็อกแล้วเขาก็จะมาส่งข้อความเข้าเบอร์ลูกสาว อย่าส่งเข้าเบอร์ลูกสาวแม่มอน ส่งเข้าไป ส่งเข้าไป เขาบล็อกเบอร์ ส่งเข้าไป เขาบล็อกเบอร์ เขาให้แต่เราอ่านของเขา เขาไม่อ่านของเรา พี่น้อง พี่น้องต้องเข้าใจ แม่มอน แม่มอนหืนแฮง แม่มอนก็ลงเลย คันบ่แน่ ก็มึงบอกแล้ว มึงอะ คันว่าบน คันว่าอันนั้นแหละออกมา ถ้าเป็นพวกคุณนะพวกคุณสิคิดจังใดถ้าเป็นฉันน่ะเหลือทนนะฉันไม่ได้หายอดไลค์ยอดแชร์เหมือนยายหมอนนะคะ เข้าใจเนาะพี่น้อง แม่มอนก็เว้าซ้ำนี่แหละก็บ่ได้ออกหายอดไลค์ยอดแชร์เด้อพี่น้องเด้อต้องเข้าใจเนาะแม่มอนนี่เป็นคนด่าบ่เป็นดอก คันบ่ออกแม่มอนแม่มอนยังว่าอย่าให้แม่มอนเจ็บปวด แม่มอนนี่บ่เป็นคนรับเด้อพี่น้องแม่มอนนี่บ่เป็นคนรับ แม่มอนสิเป็นคนให้พี่น้องบ่ฮู้แม่มอนให้คนนั้นคนนี้แม่มอนบ่เคยออกข่าวแม่มอนบ่เคยสิว่าโอ้ให้ผู้นั้นก็สิออก อันนั้นให้ออกอันให้ผู้นี้ก็สิออกแม่มอนบ่เป็นคนแน่นั่นแม่มอนนี่บ่อยากได้หนานี่หนาแม่มอนใหญ่แล้วค่ะ หนาใหญ่แล้วค่ะบ่อยากได้หนาอีกแล้วนะคะ แม่มอนบ่อยากได้หนาแม่มอนให้แม่มอนมีแต่ให้ญาติพี่น้องแม่มอนนี่แม่มอนให้ทุกคน แต่แม่มอนก็บ่ได้บอกว่าให้ผู้นั้นผู้นี้แม้แต่บ่แม่นแม่มอนบ่แม่นญาตินะ แม่มอนก็มีแต่ให้เด้พี่น้องแม่มอนบ่เคยว่าอันสิรับของคนอื่น แม่มอนบ่เคยรับของคนอื่นนะคะ แม่มอนมีแต่ให้นะคะแม่มอนรู้จักพอ รู้จักพอรู้จักหยุดนะคะ พอแล้วหยุดนะคะ ไม่รับของใคร แรงงานนี่มือเรามีนี่มือสองอันนี่คะทำงานหากินเอาค่ะ มีมือมีเท้านะคะ บางคนคอมเมนต์มานะคอมเมนต์นะ ไม่รู้แบบว่าเราก็ไม่ว่านะคะไม่ว่าคุณคนที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ บางครั้งนะคะพูดไทยได้พูดลาวได้นะคะ บางครั้งนะคะ บางเทื่อนะพี่น้อง สมมติว่าเนี่ยมาบูฮู้จักเนาะฮู้จักแต่ว่าแม่มอนด่าออกไป ด่าออกไปใน YouTube ว่าโอ้แม่มอนเบิ่งภาพพบบ่ดีเด้อจังซั่นจังซี่แม่มอนก็ยอมรับเลยเด้พี่น้องแม่มอนก็สิออกเว้าเท่านั้นแหละแม่มอนก็ขอโทษขออภัยที่ว่า FC แม่มอนหรือว่าลูกหลานเนาะ ลูกหลานที่ว่าลูกหลานที่เขามาติดตามแม่มอนแม่มอนก็หึนแฮงเนาะหลานมันบล็อกเบอร์เนาะมันด่าด่าด่านะสาวดีมันบล็อกเบอร์ถ้าเป็นพวกเจ้าก็สิหึนคือกันกับแม่มอนแม่มอนก็เลยลงไปเนาะสิแม่มอนเว้าอีหยังผิดพลาดอีหยังไปขอโทษขออภัยเบิดสู่ๆคนที่ว่า FC ของแม่มอนเนาะลูกหลานของแม่มอนเนาะแต่นี่แม่มอนก็บ่เว้าแต่แม่มอนสิออกเรื่องแต่แม่มอนก็สิถ้าว่ามันบ่หยุดนะหลานน่ะก็สิบ่ลง YouTube เด้อพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งแม่มอนก็ยังสิโพสต์เมื่อวานแม่มอนก็ยังโพสต์อยู่มันยังโพสต์อยู่ยังด่าในเฟซอยู่พี่น้อง มันบ่หยุดเด้มันสลาดเด้พี่น้องมันสลาดคือว่าอะไรเด็กน้อยเนาะพี่น้องเด็กน้อยรุ่นนี้มันก็สลาด มันบ่ด่าลง YouTube มันแซดแซดแซดมาแซดไปหาลูกสาวแม่มอนพุ่นเด้พี่น้อง มันแซดไปแล้วมันแซดไปแล้วมันก็ บล็อกเบอร์มันแซดไปมันแซดมาหาเราเนี่ยมันก็บล็อกเบอร์แซดไปบอกเฮาสิตอบของมันเนี่ยเฮาสิตอบจังไดก็แล้วแต่มันก็สิบ่เบิ่งของเฮาเด้พี่น้อง ถ้าเป็นพี่น้องล่ะ มันสิเป็นจังได แม่มอนก็เลยออกมาเว้านี่แม่มอนก็คือ คันสิว่ายอมแพ้ก็ว่าแม่น เสียภาพพจน์ก็ว่าแม่นพี่น้องแม่มอนสิหยุดดีกว่า ถ้าว่ามันบ่หยุด แม่มอนก็เอาอีกแหละพี่น้อง แม่มอนใหญ่แล้วเด้ สิมาให้หลานมาด่ามาป้อย มันบ่แม่นแนวเด้ บางคนก็เม้นมาคือยายหมองยายหมอน บ่คือดอกค่ะพี่น้อง แม่มอนบ่คือยายหมอนดอก อันยายหมอนกับอันอีนางมนน่ะ มันก็คนละเรื่องแหละพี่น้อง มันคนละเรื่องแหละ นางมนเขาก็มีเหตุผลของเขา แม่หมอนก็มีเหตุผลของแม่หมอน คือแม่มอนก็มีเหตุผล แม่มอนออกมาเว้าย้อนหยัง คันหลานมันเป็นแนวนี้ คันว่านางมนกับนางมนออกมาเว้าเรื่องแบบนี้ มาเว้าอีหยัง มันก็เรื่องของเขา เฮาบ่ฮู้เนื้อใน เขาก็สิว่าอันด่ากันปานใดก็แล้วแต่ เขายังมีเงื่อนนิดๆ แต่พี่น้อง ยังมีเงื่อนนิดๆ แม่ด่าลูกด่าแนวใดก็แล้วแต่ เขาก็ยังซ่อนเงื่อนไว้นิดๆ น่ะพี่น้อง เชื่อแม่มอนนี่คือกันกับไผก็แล้วแต่ มันบ่ออกไปเบิด ไล่ขี้ไล่แบบฮีดออกฮีดขี้ สิบ่มีขี้นิดเดียว มันเป็นไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง แม่มอนก็สิมาออกไว้เว้าเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนก็สิอันหึนหลายเนาะพี่น้อง แม่มอนนี่จักสิเว้าได้ใดกับหลานนะ มันบล็อกเบอร์ มันอยากฮ้ายแฮงเลยก็ออกเทิงเฟซ ออกเทิงยูทูบแม่มอน แม่มอนก็หึนแฮงเนาะ ภาพพจน์เสียแม่มอนก็ต้องยอมพี่น้อง แม่มอนก็ขอกราบโทษ ขอกราบโทษ ขอโทษขออภัยลูกหลานที่ว่าติดตามแม่มอนเนาะ แม่มอนขอโทษ ขออภัยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนอยากฮ้ายแฮง แม่มอนออกด่า แต่แม่มอนก็บ่ได้เกี่ยวข้องกับไผกับหลานแหละพี่น้อง เอา สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง ทุกคนที่ให้กำลังใจแม่มอนต้องเข้าใจแม่มอนเด้อ แม่มอนออกเว้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ พี่น้อง